สวัสดีสวัสดีพ่อพี่น้องเมื่อสุขุสุขคนเด้อ นี่มาพบกับสองบ๊อบบี้คือเก่าเนาะมื้อนี้บ๊อบบี้ สิไปหาหน่อไม้ กับปีใหม่หาหน่อไม้มาอันนั้น มาแกง สู่อันน่ะกิน สู่แขกที่มาเจ้าน้ำอยู่หน้าเฮาเนาะปีเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
บ่มีหยังหรอกเนาะมีแต่ว่าแกงหน่อไม้ให้เพิ่นกินบ่มีเป็ดมีไก่
เนาะบ่มีเป็ดบ่มีไก่
แม่น่าสิไปหาหน่อไม้ มาแกง
แต่ว่ามีปลาหั่นเด้
ก็มีปลาพี่
แกงหน่อไม้กับปิ้งปลา
หาเห็ดพอบ่ฮะ
บ่มีมันแห้งแล้ง
น่าสิไปหาหน่อไม้มาแกงให้
ไปเดี๋ยวว่าสิพาไปเบิ่งหมักแตงเด้อจ้ะ
แต่ก็สิไปเบิ่งหมักแตงปีใหม่
บ่ได้โฮดว่าสิโฮดแล้วมื้อนี้
ไปเบิ่งหมักแตงปีใหม่บ้านงามซำไรแล้วเฮาก็สิ
โยบบ่ได้ว่าบ่ได้โฮด
เข้าไปหาหน่อไม้ป้าโคตรงาม
มื้อวานนี้บ่ได้โฮดพี่น้องเอ้ยโยบบ่ได้พาดว่าบ่จังเขาสิโยบก็ใหญ่เด้อนะบ่
ไปหาหน่อไม้หน่อมีมาแกงกินแกงเด้อ
ฮ่า
แกงแซ่บๆใส่ปีบักแตง
แตงเขาสิโยบแล้ว สิโยบบ่ล่ะ
ตัวนี้ยุบบ่ได้
มันมองอ่ะมองนี่ฉันเป็นจังไดลูกจังได๋ติค่ะ
อันนี้
อันนี้เป็นหมา
หมากเดียวนึง เห็นบ่ได้หมากบักแตง
เละมาก
สอง
ฝนมันบ่ตกเนาะพี่น้อง
พอตำเลยนะปีทางไหนฮะ
มื้อแดงสิโฮดตัวนี้
ไปเบิ่งบักแตงงามนี่งามที่สุดที่สุดที่สุดของสิ
งานที่ซื้อที่ปลูกมา
ป้าพี่น้องเอ้ยผม เห็นมาตอนน่ะถุงเขียวๆมีหมากแต่ว่าตัวนี้ฮะ
ฮะ
เป็นหมาก
ไปเบิ่งให้หมาจัง เล็ดเอาอย่างค่ะ
ป้าปีคือบ่เก็บป้าปานน่ะสั่งกูไปซื้อบักแตงอยู่ตลาด
ใช้สั่งซื้อของจะให้อยากซื้อเอง
ฮั่นเด้ อีพ่อแล้วให้ซื้อ ป้าปีหมากใหญ่จะเห็นน่ะบ่หมากนี่
เห็นยัง
ป้าพี่น้องเอ้ยผม หมากบักได้หลายนึง เบิ่งสิพาไปเบิ่งหมากใหญ่ นี่ อันนี้
มันเป็น
อันนี้ เอาสิไปหาหน่อไม้เฮาก็มาแว่เบิ่งพี่ สองหน่วย สาม สี่ป้าปี
เหรอ
เราจะปลูกกินเป็นเนาะ ป้าเป็นพี่น้องเอ้ย เฮ็ดยังไงฮะ
ตัดอันนี้มันเถอะ
ตัดขางมัน ตัดขางหมักแตงเนาะ ดูนะมันแก่พ่อเก็บเลยนะหน่อยนะ
เดี๋ยวเห็ดอันนี้มันก่อน เห็ดขางมันก่อน
เอาผ้าที่ต่อพวก พระเจ้ามาเจ้าหนามเขาก็ได้สิไป สุขสันต์พอสุขสันต์เนี่ยพอพี่น้อง สุขสันต์เคยเขาคีบกับอันนั้น กับบ่าวสุกบ่าวน้อย เอฟซีบางคนอาจจะจักเนาะ โอ้จะเห็ดไป คือบ่
ปะแป๊บนึงเด้อ
เก็บซะตัวนั้นมันขวัญเคี้ยวล่ะ
ยัง
เอา อันนี้
กำลังเป็น
เนี่ยตุลุ่มฮะ
นี่เดี๋ยวบ่ ปลามันก่อน
ร้านอื่นบ่ เพราะว่าเขามีหมักแตงเลยเนาะปะ
มื้อหน้าจังตำมื้อหน้าเอามาตำเฮาจังเก็บ ปลาหาหน่อไม้ไว้ดิ
ใช่ปะ งามที่สุด
เอาแต่นอเหี้ยบ่บอกอยู่เบื้องในก็เห็นมีแต่ว่าเบื้องลุ่ม
เออนี่
ดิน
ยอดอยู่หั่นเนาะ ปะ
มาแต่ดังกอกันได้บอก
นิสัย
เอาผ้าพันเอา
ข่อยมาหาแถวนี่เบิ่งมื้อไหนยัง
บ่มีบ่
หาแบบว่าก็เพิ่งๆเขา ก็นั่งนะ
โอ้เขาจะหาแล้วบ่เนาะ
โมเมนต์ห้อยเขาจะหาบ่วัน โอ้สิ
เขาหาก่อนแต่ว่าเฮาก็ได้อยู่แล้วค่ะ
เขาสิ นี่แต่เขาหาก่อนเนาะบัดนั้นก็เนาะ
บ่อึดดอกหน่อไม้ให้ทำแกง
นี่
หลายโพด
เฮ็ดก็บ่ออก
ฝนบ่ตกเนาะเฮ็ดบ่ออกเนาะ
หน่อไม้ก็เริ่มได้คำมันพ้นมาตกอีก 2-3 อาทิตย์นี่ก็อยากเบิดพ้นได้เนาะ
บ๊อบ ถามผักปะ
ป้าพี่น้อง ก็จะเอาอะไรปะ มีแต่บ่คันก่อ ได้ปีคันก่อ ปี
เออ
นี่คันก่อ
เอานี่ก็ได้เนาะ
ซ้ำนี่ก็ได้คือกัน นี่คันก่อได้ละ
แตงอยู่นี่บ่ทันได้เป็นหมาไม่ดอกแตง
โอ้ หมักแตงนี่ก็เป็น
ได้หมักแตงค่ะ
คันว่าปีใหม่เพิ่นปลูกเบิดของไผใหม่ไผหยัง ก็คือสิ บ่ได้กินดอก
ไผว่าบ่ได้กิน
ทุกว่าพวกเขามาหาใหม่เขาก็ปิดเอาเลยแกะเมื่อย
หลักปิดของเขาเนาะ
ปะ
คนหาทำไมหลักปิดเขาไปทางไหนก่อนปะ
ทางไหน
พาไปเบื้องนะพาไปเบื้องหมักอันน่ะ
หมักเอียง
หมักอื้อ
แม่นใช่บ่
เออ
ปลูกไว้ใส่ปี
ขอยรอปลูกไว้เบิดได้บ๊อบ นี่มองนี่ก็ปลูกแล้วค่ะบ๊อบมันให้บอกเขาปลูกไว้เขาบอก
นี่ สาดเนาะ ปลูกก็ถือไปเลย
เขาปลูกไว้ตามป่าไผ่ใหม่ไผ่ยังข่อยมันรอปลูกคนเดียวข่อย ปลูกรอปลูกเกิ้งไอ้จอยน้ำ
โอ้ แน่นอนนี่ปี
เอาเลยเดี๋ยวเนาะ
นี่ เบื้องนี่นี่
เดี๋ยว
มีสองหน่อต่อจะเห็นบ่
เอาหน่อเดียวก็พอ
โอ้ เอาหน่อเดียวจังไรจังบ่เอาหน่อเดียว
เอาไปเอากออื่น
ตัวนั้นเอาหยาบเนาะ
ไปให้มันยาว
เอากับแกงได้เนี่ยเพราะว่าได้โคตรเนาะมันนี่เนาะ
เดี๋ยว เต็มหม้อแล้วเนาะ
เพราะว่าย่างขอเก็บมาเต็มที่แล้วมันนี่
เต็มหม้อแล้วข่อยก็สิไปเก็บผักแบนนะบ๊อบ
มันกะ พักเวน
เก็บผักแบนนะเฮาไปเก็บผักแบนน้ำกันเนาะอยู่น้องเยอะมะเนาะ
นี่ก็ จักมุกแล้ววะ จะไปเอาหน่อยเลย คือไปทาง
นี่ฮะก็10 โมงเอง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหมากแต่ว่าบ่ทันได้เป็นหมากอุ้ยว่ามัน บ่ทันได้เป็นหมากหรอกค่ะ
เอาเลยบ่ฮะ
เอาเลยเดี๋ยวนะ สิพาไปหมก แตงคอยสิไปซ่องหมกแตงเขาเด้อตัวคอยปลูกไว้
โต มื้อนี้เฮาสิแกงหน่อไม้แซ่บๆโลดมัน
เต็มหม้ออยู่พี่น้อง
เฮ็ดก็บักข้อยได้บักได้หลายจั่งใดซะปี
คอยเห็นอยู่เฮ็ดตัวจะเอาแน่นะเดี๋ยวบอก
แม่ก็เคาะ
แน่ก็ขอแต่ว่า คอยคิดอยู่ว่าสิคอยว่ามันกินบ่ได้เขาเด้อบ่เก็บ
แนมขึ้นเทิงน้ำ
เพราะว่ามันกินบ่ได้เขาก็เด้อบ่เอา
ก็ โอ้ มีเสย
หน่อไม้ค่ะบ่อืดหรอกถึงสิแบบว่าจังได
เออ
ก็พอได้กินหั้นนะหน่อไม้หั้นเนาะ หน้าเฮาค่ะ สิ่งที่หาง่ายกว่าหมู่ก็แม่นหน่อไม้นี่แหละพี่น้อง
หน่อไม้ได้เดี่ยงเฮายามดำไห้ดำหน้ากะ
จะข้าวตะกี้เนาะว่าพวกเฮาหั้นเนาะ กินแต่หน่อไม้จนไผก็เว้า
ถูก บ่แม่นว่าถูกไผก็
หน่อไม้
เฮาไผก็บ่ให้เนาะ
ไผก็ว่าให้เพื่อนเฮาว่ากินแต่หน่อไม้ก็แม่นหั้นแหละเนาะพี่น้องเฮาบ่ได้มีคือคนอื่นหั้นนะเนาะ
เดี๋ยวนี้เฮาก็ พอได้ใช้อยู่แต่ว่าเฮามักเนาะ
ถ้าแต่เฮาเริ่มเฮ็ด YouTube มาเนี่ยก็บ่ได้ว่าสิมีหลายดอกพี่น้อง
แล้วก็บ่ได้ว่ามีแต่ว่าพอได้ซื้อกินแต่ว่าก็บ่ได้ซื้อเต็มที่อีหลีอะดอเนาะ
พอได้กินเนาะ พอได้แบบ ตัวใดเฮาพอหาได้เฮาก็หาเนาะพี่น้องตัวใดเฮาแบบว่า
ของที่เฮาบ่ทันได้กินเฮาก็ลองซื้อเนาะ
เฮาก็ซื้อค่ะ
โดนๆเทื่อซื้อหั้นนะ
ตะกี้บอกให้กินต้มหน่อไม้ข้าวมื้อ
หน่อไม้นี่
หน่อไม้ได้เดี่ยงพวกเฮา
ปะไว้ ต้มไว้เต็มหม้อเต็มหม้อเบิด
ตู้เย็นเนาะ น้อยๆหน่อยก็สิเอาเลยเหรอบอกมัน
เสีย
จะแกงแซ่บ
น้อยๆเหี่ยวๆเอาเลยโลด โอ้ สงสัยอันนั้นมันนะฮะ
ฮะ
เขาอันนั้นมัน เนาะอันนั้นมัน
แกงแบบบ้านนอก หน่อยๆเนาะ
ก็สิถ่ายด้วยเลย
ถ่ายเรื่อยๆก็ให้เป็นไลฟ์คลิปเอา
สอง มีจักเนาะแน่นอนนี่บ่เอาบ่เอาดอกเนาะ
มันคิดหลายๆก็บอกมันเนาะ
อู้พี่น้องนี่มึงเห็นอ่ะบ่นี่
ใช่
อันนี้เอาฮิเอาอันนี้
ใช่ปะ
ลองเบิ่งมึงหากันแบบอันนั้น อันนี้ เอาอยู่บ่
น้องเหี่ยวใหญ่เอาเลยเว้ยใหญ่ปานนี้
ก็ไม้บังมันเนาะนี่ไม้ตัวมันป่นออกมาบังมัน
เขาบ่เห็นเนาะบ่ได้สังเกตดีๆ มันบ่เหมือนบ่
เขาได้อยู่บ่ได้
ได้ ได้บ่ได้
บางกอก็มีแต่มีต่อนะ
เคยได้มาหาหน่อไม้แต่ก็เขาบ่เห็นทางต่อค่ะ
ข้อยไปหากับอีอาว เนาะข้อยไปจับอันน่ะห้างต่อเพิ่นว่าป้าเสียมอยู่ห้างต่อไว้ เล่นออบกอไผ่ผู้เดียวอีอามก็นั่งหมูบอยู่เลยปี
มันก็นำมาตอบได้ตอบได้เนาะ
มากูเมื่อยแดนจังไงมันก็บ่ทันกูเนี่ยความกูแดนไว้ฮะ มากูเมื่อยไปมันต่อได้เพิ่นไปบัดนี้
เออ
โอ้เขา
มันก็บ่ได้ไว้บันไดระบบแตนฮะ
ต่อเนาะ
เออต่อฮะ
เมื่อนั้นเขาก็มาหาอยู่นี่แหละ
บอก เห็นเด้สิพามาเบิ่งหมากอันนี้อยู่นี่นี่นะ
มักอื้อบ่
เออ
เดี๋ยวปีนี้มาสองอันนี่นี่ นี่
เขาบ่อยากงามปานใดเนาะ
เอาอันหนึ่งจ้ะ
เขาเจ้าบ่ได้เอาแล้วต้นบ่งามเนาะ บัดเฮาเอาไปแกงเขาบ่เป็นหยังหรอก
มันก็แสบคือกัน
ก็แซ่บคือกัน
หนูนอฮิเอา
นี่คันถ้าอยากได้นอนหวานๆเฮาต้องเอานอนดังดินบ่เอ้ยบ่นอนดังดินนอนงามๆแต่มันบ่ทันได้ยาวเด้ แต่ว่ามันฝนบ่ตกมันบ่ค่อยออกกันได้หน่อยจังซั่น
มันเศร้านะเนาะพ้นยุดมันก็ยุดคือกันนะคะ
แล้วก็ต้มจืดไว้ได้หน่อยจังซั่น
เจ้าไม่เมื่อยเพราะว่าจะกินแกงหน่อไม้
เอา
แซ่บไรตอนกินค่ะ
เขาเจ้าบ่ได้กินแกงหน่อไม้ได้เลยเด้
อยู่แถวนั้นเนาะ
ทางน่ะเขาเจ้าบ่ได้กินแกงหน่อไม้บ่อยคือเฮาได
แล้วก็อันนั้นได้ น้ำ ข้าวแกงโดนๆแกงทีนึงแต่ว่าของเขาครบทุกอย่างปีสิพาเขาไปใส่
บ่เบิ่งอันนี้เด้
เอ้ยหันบ่ เออ เป็นแต่ว่าหยอดเนี่ยนะ ฮักไม่ปีหยอด
เฮาก็จะแกงหน่อไม้บ่
มันบอกเหงาใหญ่คือของ ไปบ้านฮะ ไปมันใหญ่กว่าบ่
ตามันใหญ่เห็นเด้ แตงก็มีเด้น บ่กิน
นี่ก็ต้นแตง
เด้กกหมากอันนี้บ่
นะมักใส่
หืม
มักผัก
เออก็หมกผัก สิใหญ่คันฝนตกนี่แม่นงามผุแล้วบ่ อันนี้แบบว่าส้มว่าฝนบ่ตกเป็นเดือนมันยังงามส่ำนี้ คันฝนตกนี่แม่นโอ้ผุงามงามเลยนะ
ฝน
มาเลาะหาเนาะพี่น้องแถวป่า
อยากเบิ่งคลิปเจ้าน้ำก็ไปเบิ่งคลิปอันน่ะปีใหม่เพิ่นเด้อ ว่าปีบ่ได้ถ่ายว่าปีมา เฮ็ดกินให้เพิ่นซื่อๆได้ละเอียดก็อยู่กับปีใหม่ บ่ขามบ่ผักนะว่าสิขามผักนั่นปี
บ่ข้ามก็ได้หาแค่นี้ก็เลือกไปแล้ว กันหลายแล้ว ถามมันว่าพอแกงเขาจังไปฝั่งนั้น นี่เห็นทำไมเขาหาแล้วสิไปฝั่ง
แล้วก็บ๊อบบี้สิได้อันนั้นนะฮะ อู้นอนตั้งนิน
สิได้ยัง
มาสิอยากไปประเทศไทยเนาะไปทำงาน
เบากันเนาะเรา
เว้ากันกับปีใหม่ว่าสิไปประเทศไทยไปไทย
ไปหางาน
ไปหางานเฮ็ดเนาะ อยากไป ดำนาแล้วพุ่นแหละ บ๊อบบี้สิได้ไป
มาสิเฮ็ดบัตรเนาะพี่น้องฟังมังก่อน
เฮ็ดอันนั้นแล้ว
น้ำมาแล้วก็ว่าสิไปเฮ็ดบัตรแต่ว่าบ่แน่ใจว่าสิได้ไป 100% หรือบ่ถ้าเห็นเฮาไปจังว่า
แต่ว่า
ไปเนาะพี่น้อง
อันนี้เว้ากันไว้ว่า
เออแต่ว่า
อาจจะได้ไปแต่
เบากันไว้ว่าอยากไปเนาะว่าเนาะ
อยากไปแต่ว่า สิได้ไปหรือบ่เนาะเพราะว่าแล้วดำนา เลี้ยงข้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอีกบาดนี่
ไม่ได้ว่านอนเอา
แล้วแต่ เอาเลยโลด น้องไอ้น้องนี่ก็บ่มีเว้ย น้องร่างดินบางเทื่อเขาขวาดเขาก็บ่ได้เอานะปี
ไป หักหน้าไปดิ
น้ำหวยเพราะมันแห้งเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ความแห้ง เก็บหอยก็ได้แล้ว
ดอกเก็บหอยตามอันนี้เนาะ ให้ไอ้บ้านเราอยากได้หอยป้าปีหอย
บ่อึดหอยค่ะ
คือมาหลายแท้ เดี๋ยวจักมือสิพาพี่น้องมาเก็บหอยบ่ บ่พาก็ให้ไอ้บ้านพาไอ้บ้านมาเก็บเนาะ แล้วอยากได้ไปใส่อันไหนเนาะ
น้องเหรอ
ใส่น้องนี่
ส่วนเรามาเก็บ
ถามฝากนะ มันมาใหม่ผัก
ปกติค่ะ เที่ยงแอวเนาะบ๊อบเนาะ
ฮะ
น้ำยามมันหลายเที่ยงแอวเนาะ
น้ำนี่เลยเพียงแอวเนาะ
แต่ละปีค่ะนะปีนี้มันแรง
เนาะ บ่มีหนอด่างดินแบบว่าที่มันสิเป็นหนอด่างดินมันมีแต่เกิดในเกาะในอันนั้นมัน
มีแต่โตดมันเนาะ
จะตูดนั่นพอมีพี่น้อง เอาวะฮะ
อันนี้นอนเอาเลย นอนเยอะ ต้มหึงๆอะเนาะ มันจะจืด
ตาก็จะมีมันครัว เป็นในช่างเลย พี่น้องเฮียอยู่เทิงผู้
เออเอาไปได้
เอาละ
สูงโพด
ตาก็จะมีมันครัวมันเป็นยังไง
บ่ได้เกี่ยวกันเนาะมันแบบ
ไม่ใช่ป่ะ
เออแต่ว่าคำโบราณเพิ่นบอกว่าครัวหลายสายดี
เออ
แต่ข่อยฮะ
เนี่ย
ข่อย
ขั้นตา
นิ่มได้แต่ว่าก็บ่ได้เป็นหยัง
ขั้นตาก็จะมีหลวงครัวแม่น นี่เรื่องโดดบ่ดีโดด
ครัวหลายเห็นบ่
ผัวลายซ้ายดีเขา
ข่อยก็สมีนคือกันแต่ว่าบ่ได้เป็นหยังเลยเวลาเขาสมี
ไปทางไหนบ่ปี
เออสิเขามาหาหอยอยู่นะ
แล้วก็ออกมาคืนบ่
เออเดี๋ยวก็ขึ้น อู้บ่ปะเบิ่งมามา
ใส่
บ่มืดบ่ มันเด้อน้องใหม่ตอนนี้เขาเคยได้น้องใหม่ใหญ่ก็ข่อยสิเขามา มาเบิ่งไหม
ใส่ เออ จักหน่อหาซองเนาะ ป้าไปเดี๋ยว
พันเอาดอก
เก็บไปนะ
พันเอาดอกเนาะ
ได้สิโซ
นอนจังซี่นี่งามเนาะเนาะ ปาดพี่น้อง
ออกไงนะเฮ้ยโอ้
อันนี้พันเอาใช่ปะ
พัดเบื่อมันก็
ถ้านอนล่างดินกับมักนอนใหญ่ก็นี่
ที่เธอปี เกิน
ใหญ่เนาะ บ่เลือแกงแล้วบ่ปาน
แล้วเต็มหมอ
เอาหลายๆหลดเนาะ
เอาสอบ
พันเบิ่งก่อน เด้นอนหน่อยนี่
เดี๋ยวจะ
บ่ดอกไปให้มันใหญ่
ซ้อมซ้อม ย่าหน่อใหม่กันเนาะพ่อพี่น้อง
แก่ได้นี่
แต่เสียเนาะ
เสียนขนาดบ่บีแห้งพันชื่อว่าเข่าเนาะพี่น้อง ข่อยกะกะอยู่ได้แต่ว่าข่อยบ่อยากพันชื่อว่าเข่านะ
มันเจียงเหรอ
บ่มันอันนี้
เอากะครึ่ง
มันบ่ถนัดหั้นนะข่อยบ่ถนัด
เอากะครึ่งน่ะนี่หน่อไม้ ปลา เดี๋ยวบักหลายๆมันแต่น้องนะ
บ่อืดดอกเนาะหน่อไม้เนาะ ซ้ำสิแกง
ปลา ไปเดี๋ยวว่าปีเขาตัวหาหน่อไม้กันเด้อพี่น้อง
ไปอีกแล้วเนาะเต็มตาเนาะ
เอาเดี๋ยวว่าปีเอาเต็มกระตานี่ว่าปีกันเสียได้มื้อ
นี่หน่อนี่
เจอหน่อยนะ ป้าสัตว์ปลูก นี่นอนร่างดินนะหาข้างนอกก่อน
ข้างนอกก่อนอาจจะมีหนอนรังดิน
มันก็จะบ่ได้เอามานำบ่
บ่
ตัดเอาฟัน
งามเป็นงามนอนจังซี่นี่สิมาแกงแสบได้มันหวานถ้านอนต่ำๆนอนต่ำๆค่ะขาวๆอวบๆหวาน
พี่ไงว่ามันบาน นี่นอนร่างดินนะคะเบิ่งทรงค่ะเบื้องนางเงามาง่ายนะ
ถ้าเราเสียมามีไปจากเนาะ
ดึงเอาบ่ได้บ่ปลายมัน บ่ได้เอาเสียมมาเนาะ ข่อยก็สิบ่บอกเอามามันทำไมมันเหี้ยเอาเบิด
ยามนี้มันมีหน่อไม้เหี่ยวเนาะพี่น้องใหญ่เติมเนาะ โอ้แกงแซ่บๆหวานโดดนั้นเนี่ย
ฟูดมเบิ่งอีปี
ดมเบิ่งดมกินความหวานเนาะไป
เก็บใบหวานไผ่กันเด้อพ่อพี่น้องนี่
นี่แบบที่ข่อยมักเอามากินก็แกงใหม่เต็มป่าอยู่ได้บอก
เป็นหัวบ่
นี่นะบ๊อบเอาตัวงามๆพี่นะ
ก็งามแต่มันเอ้า
นี่ดึงเอาแต่ปลายมันเอาดึงเอาแต่ปลายมันบ่ได้เนาะ
ดึง
มันต้องเป็นโกก
เอามา
นี่พ่อมาเอาอยู่อย่างพี่มันได้หลายมัน
นี่
พี่บ่อึดบ่อยาก
เนี่ย
เต็มป่าอยู่
กกน้อยนี่ก็แซ่บนี่
ของแบบ กินก็ละไมแซ่บได้นี่
สัตว์ได้พี่
สิเต็มป่าอยู่แบบ
พี่ให้งามพี่
เอาต้นงาม
พี่ในพื้นเขาพี่ ป้าพ่อพี่น้อง สัตว์งาม ป้าที่สุด
เก็บเอา นี่เดี๋ยวเขาจะไปเอาไปกินกับแกงใหม่เนาะ เราไปเก็บผักแบนเนาะ
เก็บผักแบนอยู่น้องยามะเนาะ ปีใหม่เพิ่นว่ากินได้เอ้า
เก็บลูกค่ะกินได้ตัวเขาหาไปแกงกินได้เด้ออยู่นี่
พ่อบ่
ก็แหละ เก็บหลายอย่างกินบ่เบิด
ใบเอียงว่าเขาเอิ้น
แต่จอยแล้วหาว่าใบคิงป่า
ใบคิงป่า
รสชาติหันแบบบานไผ่
บานไผ่เลยเนาะ ไป
บานไผ่แฮง มีประโยชน์ในบานไผ่
บานไผ่ตะกี้หน้า
คือว่าฮะ
เฮาก็
บ๊อบ
ตะกี้หน้าเฮานี่
พักแถว
พี่ป้า
ป่า
โอ้ยพี่น้องเอ้ยฟู
มีประโยชน์เบิร์ดเนาะพักเขียวๆนี่เนาะ
พี่ป้า
มันแก่แล้ว
แก่บ่นี่
เดี๋ยวเอาไปอ่อนๆ
แก่กะมันแต่ว่า
แก่ก็มัน มันหอม
ตะกี้แท้นี่เฮ็ดได้นี่
ๆฝนมาตกมันบ่ออก
เดี๋ยวนี้บ่มี อู้ปีก็เคาะป้าผู้ใดได้มาปั๊มถิ่มปี
เออ
ตาย
บ๊อบอันนี้ผู้ใดได้ปั๊มคอที่มาบอก
ตายอีเกบ่จัก
อันนี้ผู้ใดเห็นจังซี่
คือว่าเฮ็ดจังซี่เฮาโดดโอ้
จนมันเหี่ยวบ๊อบเฮ็ดบ๊อบ
ป้าเหี่ยวได้ปีสิเอาจังใด
เอามันกินได้อยู่
ใช้ลองแกะเบิ่งหะ
สร้างเป็นเนาะ
มันบ่ทันเต็มมาจักปี มันหักตี นี่เขาพัด โอ้เขาพัด พอกินอยู่
ยังกินได้อยู่ เอาไปสิได้มันปะ
ไป นี่ที่สิบ่ให้ข้อยเสียดายจังไดเนาะปี ไผได้มาเฮ็ดจังซี่ มีงาเดียว
สร้างเหตุเนาะบ่เนาะ
มีงาเดียวนึงกะ
คันห่านเอามันก็บ่ได้กินได้ปีหน้า
เอาปีเอา
เขาใส่กระต่าย
เอาใส่กระต่ายดูปี ป้า อยู่หน้าเฮาผัดเอาหยาเอาเย็นเนาะปี
อยู่หน้าเขาก็มีคือกันเขาบ่อยากพันเอาแบบนี้แม่นบ่ล่ะ คันพันเอาสิมันก็เบิดมือเดียว
ป้าบักเกาะ กินกับสุกนี่เนาะ กินกับแจ่วบานๆว่าแจ่วก็บ่มีมันนี่
น้ำตาลบ่มี
น้ำตาลบ่มี นี่นะ
ไม่ได้นะข่อย เขาเอาบ่เบิดบ่ได้ว่าเขาว่าจังได
คือจังเขาปรับซื่อๆเขาเอาสองง่าบ่นี่ได้ห้อยหัก
ต่ำเอาสองง่าเท่านี้บ่เหลือถิ่มจังซี่บ่ ก็เสียดายเนาะ
เดี๋ยวจะบ่ให้มันเป็นเนาะ
เก็บเอาวะ
เดี๋ยว
เก็บเอา
ใจทงหรอก
กินได้อยู่บ่ว่าเฮาก็มาเห็นสาโพดเนาะ
ว่านี่พอดีเนาะ
ยังมันคือเหี่ยวใบแท้เนาะคือจังใบมันก็บ่ทัน
ใบมันกันเนี่ยอยากถามนี่ว่าผู้ใด อยากรู้เด้ สู้มันกันนี่เบิดเนาะ
หาใบบ่ทันได้เหี่ยวก็เหี่ยวเนาะบ่ขอกันดีเนาะ เก็บไป
ขาย
ไปกินอยู่เทียงเขาเนาะ
แล้วขายแพงคือหยังเนาะ
กงหนึ่ง10,000เท่านั้นเลยเนาะ พี่เนาะบ่มักได้หลายมันเนาะ
จะเอาเบิดบ่ได้เนาะ
ขวดนี่เห็นนะ
อีเกบ่ เกมันสิขึ้นได้ว่าผู้นี้ สิหานบ่ลงมาปะ
อย่ายังเฮ้ย แถวหน้าตัวเอง
หน้าเซาเกแต่นี่ ผู้ขอหน้าสเกเนาะ ดินเบื้องหน้าเซาเก
นางโดบ่สิได้บ่ ตัวบ่สิได้บ่ว่าพ่อสิได้
โอ้ไผสิบ่เสียดาย
ข่อยสิได้ได้ ว้ายเหี้ย
ลูกเก็บเอาซะนี่
เก็บอยู่มัน
มาเสียดายเสียดาย มันมีหมดกูก็สิบ่ว่าได้ปีกูขอว่ามีหมดเนาะ มีหมดจึงมาเฮาพระเอาอย่าหมดกาด
ถ้าเจ้ารถบ่สิได้นะวัดเนาะ สม
พอขามขึ้นสมบ่จัง
สมบัก
มีง่ายเดียวอีกแล้วกกนี่ก็ได้อู้ปี อู้มีหมดอ่ะติ
เขามีหมดเขาก็ห้านน้อง
ผู้อู้ปีบ่เคาะ บ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วง อู้หูได้ว่ากกมันอยู่ไส
มากินเนาะ
ไปพอแล้ว
ไป พอแล้ว
งั้นบ่พอเฮาจังมาเอาอีก
เขาบ่อยากมาเอาไว้
ปลาที่โทรบ่เคาะ ได้ นี่พ่อแม่พี่น้องกกมัน พูนอยู่เทิงก็มีแล้วเฮ้ย
ได้บ่
คันเขาบ่ปรับนี่แห้งอันนี้นะพี่
คันปั๊มก็ได้กินปีเดียวเนาะ
คันเขาบ่ปรับมันบ่ปรับมัน
ปั๊มก็ได้กินปีเดียวแล้วเนาะ
นี่ทงเสือบ่ปีบักได้ได้พ่อพี่น้องเอ้ยบักคอ ไปพี่พ่อละ
ปะ ปะหาบ่พอแล้วล่ะ
แต่หายังถอยไปเอาอยู่เนาะ
เสียดาย พออันยีบัดนี้ ถือกระตา
อ่ะ อย่ามันอันนี้ เอาไปหาไว้ งั้นเพศก่อน
เพื่อสิตกเนาะ
อืม
เป็นสิเไปสิ
เอาสิ เอากลับเมื่อ ภาคหน้าเขาเองเนาะพ่อพี่น้อง น้ำนิดนึง
เห็นบ่
ใส่ อู้หน่อไม้ เอาพันเอา
มันเป็นนอนนั่งดินเนาะวะ
ก็บ่ใหญ่ปานใดกูว่า เอา มาใครเฮาหมด
โอ้น้อยใหญ่
ทำนี้ก็เดือเก่งเนาะ
เรือเลยเนาะ เรือสิถือเอาเนาะนี่
ไป โอ้ยมันเกือบ
เป็นหอแล้ว
น่ะ นี่ก็สั่งให้มาปี ไปเดี๋ยวมาตัดเอาให้สั่งไผ่ปี
เจอ จอน
ไปหาอีกบ่
พ่อว่าล่ะ
มาโปะแล้วบ่ ปลาเขาอีกเด้เนาะ เอาห้อยก็ได้
โอเคเสียห้อยนำนะบ๊อบเนาะ ไปเอาละ
ไป
เมื่อปะ
มาสิได้เมื่อนะพ่อพี่น้อง เกิดบ่ปีก็มึน
นี่ก็เรือแกงเลยเนาะ ลายมันไม่ใช่
เฮาก็สิได้เมื่อแล้วเนาะพี่น้องหน่อไม้เฮาก็ได้เต็มกระตา ซ้ำสิกิน
เต็มเนาะได้ทั้งหน่อไม้ได้ทั้งมะเขาะ
ไป
เต็ม
แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ จบเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องขอบคุณขอบใจ FC เบิดสุขุสุคนเด้อที่ติดตามรับชมบ๊อบบี้แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย